เห็ดเห็ดอะไรเนี่ย กินได้บอ
กินไม่ได้ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
ทุกคนทุกคนคิดว่ากินได้ไหม แต่หน้าตาเหมือนกินได้นะ หลายดอกอยู่นะนี่อีกดอกหนึงโอ้ทางทุกคนลุยมาก คลิปนี้เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้น
เป็นหน้าผาของจริงเลยนะ
ตกลงไปนี่คือ
ไม่ปีนเล่นๆนะ
อุ๊ย หมดเลยนะ
ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ตรงนั้นระวังนะพี่
ขึ้นเอง
แล้วมีเหล็กอยู่ด้วยนะ
ไป
เอาไปไปทีละคนก่อนดู
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ทำไม เออ ไม่ต้องแย่งนะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม ปีนี้หน่อยนึง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มาชมธรรมชาติต่างแดนเนาะวันนี้มากันหลายคนเลยนะ นี่น้องเชน
สวัสดีครับโอ้โหมาไกลมากเลยผมนั่งกระบะมาโอ้โหเด้งตึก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 ตลอดทั้งทางเลยนะ
ใช่ไหม มันก็เป็นประสบการณ์ของเราเนาะ
ประสบการณ์ใหม่ครับผม
แล้วก็โชเฟอร์ของเราก็นี่เลยน้องบัตรนะคะทุกคน
<laughs> สวัสดีครับ
โอเค แล้วก็พี่หนุ่มก็อยู่ข้างหน้ากับเด็กๆเลยนะเดินไปข้างหน้าแล้วนะ วันนี้น้ำก็มาแบบ ชิวๆเลยทุกคน
สไตล์ชิวๆแต่ลำบากหน่อยนึง
ใช่ <laughs> สไตล์ชิวๆแต่ลำบากนะน้ำไม่ได้ถ่ายระหว่างเดินทางนะทุกคนว่ามันลำบากขนาดไหน ไปค่ะ เดี๋ยวเรา ไปพบกันอีกทีหนึ่งที่เป้าหมายเลยนะทุกคนนะ ค่ะทุกคนน้ำก็ลืมบอกไปเนาะที่จริงเมื่อวานเราได้มาแจกของเนาะแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาส ได้มาทำกิจกรรมต่อเนาะใช่ไหมบะ
ใช่แล้วครับ
อือหือ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่น้ำตกใช่ไหมพี่น้ำหรือว่าอะไรครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือ
ครับ
คนในท้องถิ่นนะเนาะเขาก็พาเรามาเนาะเราก็ไม่เคยมานะ
อ่าอ่าอ่าครับ ครับ
มันก็เป็นโอกาสของเรานะที่เราได้มาแบบนี้ทุกคน
ใช่มัน
เหมือนเราได้มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อือหือ ก็ที่นี่ถือว่าเป็น ป่าที่ลึกทุกคน
นะครับอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
ลึก ใช่ใช่ใช่ เป็นป่าที่ลึกนะนี่คนที่ต้อนรับเราสองคนก็ จะเป็นหลานน้ำเองเนาะ เป็นหลานน้ำเองเนาะที่มาได้แฟนที่นี่ นี่เลยนะ น้องบอลนี่น้องบอล
ครับผมสวัสดีครับผม
ทักทายกล้องเลยครับผม
ครับแล้วน้องพิมพ์ค่ะนี่น้ำก็นอนบ้านน้องเขาทั้งสองคนนะเขาต้อนรับอย่างดีเลยนะคะทุกคน
ครับคุณบัตรคอนแชตโต้ครับผม
อันนี้จะพาพี่ไปไหน
พาพี่ไปหาปลาครับผม
อ๋อหาปลาใช่ไหมโอเค
ครับผม เราไปเที่ยวดูบรรยากาศ
หวัดดีค่ะ โอเคไปอีกไกลไหม
ครับผม ประมาณนี้ สามสิบกว่านาทีพี่
สามสิบกว่านาทีครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเราเขาว่า
ทุกคนระหว่างน้ำเดินทางมานะ สองข้างทางสวยมากเลยทุกคนน้ำชอบนะ นี่ ข้างล่างนั่นน่ะมันจะเป็นห้วยใหญ่เลยนะทุกคนห้วยใหญ่เลยป่าที่นี่หืมเขียวขจีเลยนะทุกคนนะ ไม่มีไฟไหม้ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน สวยมาก ชอบ ส่วนน้องๆพี่ๆก็เดินไปข้างหน้า น้ำและ น้องบอลก็อยู่ข้างหลังนี่
ครับผม
<laughs> อุ้มเด็กน้อยด้วยนะอุ้มเด็กน้อยขี้เกียจเดิน ไปนี่เดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้ดูสองข้างทางนะทุกคน สวยมาก ที่นี่เป็นห้วยใหญ่เลยนะทุกคนไม่ใช่ห้วยเล็กๆนะ เป็นห้วยใหญ่เลย ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไปค่ะเดินต่อค่ะ
ต้นตะเคียนครับ
ทุกคน นี่ไอ้ต้นทรายนะต้นใหญ่มากเลยขึ้นคู่กับอะไรนะ
ต้นตะเคียนครับผม
ต้นตะเคียนใช่ไหม
ครับผม
ขึ้นคู่กันเลยใช่ไหม
ครับ
อืม ต้นใหญ่มากเลยทุกคนดูนี่ นี่นะ โอ้ กี่คนอบก็ไม่รู้เนี่ยสิบคนยี่เอ้ยหุยงู
ไหนครับ
งู
โอ้ยพี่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 อ๋อเอาแล้ว
งูงู
ไปทางนั้นแล้วครับ
ตกใจ ล้มเลยทุกคน เอ้ยน้ำกลัวงูนะทุกคนงูเห่าด้วยมั้งเมื่อกี้
ใช่ครับผมงูเห่าครับใช่ครับผม
ใช่ไหม โอ้
ตัวใหญ่ด้วยครับ
ตกใจตัวใหญ่ดิ เท้ามืออะ ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจครับผม
<laughs> ตกใจ ไปค่ะทุกคน น้ำกลัวงูอะ ไปดีกว่า นี่ทุกคนน้ำ สวยนะทุกคนนะ ทุกคนมีผักกูดด้วยนะยอดสวยๆเลยเนี่ยยอดสวยๆเลยเดี๋ยวขากลับเราเอาจะเก็บเนาะ เก็บกลับไปกินที่บ้าน อืม อ่ะเด็กน้อยวิ่งไปข้างหน้าละ อารมณ์ดีละ อารมณ์ดีแล้วไปค่ะเดินทางต่อค่ะ
วางคาครับผม
วางคาน
วางคา
วังคา
ครับผม
อ๋อมันเป็น
ที่ว่ามีจระเข้อาศัยอยู่ครับผม
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ อ๋อมีจระเข้อาศัยอยู่ด้วย
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะลองดูหน่อย อ๋อมันเป็นวังใหญ่นะเนี่ย
พี่นะ เมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรกระโดดลงน้ำเมื่อกี้เนี่ย
โอ้พี่เจองูดิ
เหรอ
ตัวเบลเลอร์เลย
ผมกลัวไอ้เคดิ
<laughs> ล้มไปทีหนึ่ง นี่
เดี๋ยวรอพี่ก่อน
อืม
ทุกคน ประมาณนี้นะมีจระเข้ด้วยนะน้องเขาบอก
สมัยก่อนใช่ไหมพี่
ตอนนี้ก็ยังมี
ตอนตอนนี้ยังมี
อยู่ในบ่อเนอะ
มี
อ๋อ
ตอนนี้ยังมีไหม
ตอนนี้มีครับแต่ว่าจะจะอยู่ในบ่อมากกว่าครับ
อ๋อ อ๋อฮะ
ในวังนี่จะไม่มาอยู่
อ๋อบ่อลึกเงี้ยเหรอ มันอยู่น้ำลึกเหรอพี่
น้ำไม่ลึกนะที่มันอยู่นะ
เหรอ
ครับแต่ว่าตรงที่มันอยู่อะมันจะเย็นๆมันชอบ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
บรรยากาศแบบเย็นๆอ่ะ
อืม
อ๋อ โอเค
อันนี้น้ำลึกไหมพี่
พอได้อยู่อันเนี้ย
พอได้ถึง
ลองลงไปไหม
อ่าเดี๋ยวใจเย็นนะพี่ผมให้ผู้รู้ลงก่อน
ไป
พี่ไม่ลงนะถ้ามีรู้ว่ามีจระเข้ไม่เอานะโอเคทุกคน
ไม่มี แหมมันมันมันไม่มาอยู่อ่ะพี่
อ๋อตกลงเราพักกันตรงนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเดินไปอีก
เดินไปหน่อยครับผมแต่ตอนนี้รอพี่เหรอ
อ๋อเดินไปอีกโอเคเดี๋ยวรอน้องเขาก่อนเนาะ
ครับ
ตรงนี้นั่นแหละอย่าเสียว
เดี๋ยวเราปีนก่อนนะทุกคน
ไป
อุ้ย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นได้ไหมนี่ อ่า
ขึ้นเอา
ขึ้นมา
ความสามารถเฉพาะตัว
อ้าว
ไป
เอาให้ได้ หน้าแข็งเครียดเชียว <laughs> ไปไปไปต่อ
มันมันมันคิดว่าตรงนี้มีไฟไหม
ก็ไปสิจะกลับมาทำไมอะ
ไป อ่าบ้านเหรอคะ
ตาตัวอยู่กับซื่อ
โอ้โห
เอออย่าเสียวเก้อ
จะลงได้ไหมเนี่ย
นี่ไงไปตรงซอกไม้นี่ไงจับไม้ด้วย
อืม จุดที่น้ำไปก่อนเลย
เรา
ไปอ่ะเรียนรู้ด้วยตัวเองไป
อืม
พี่ขึ้นข้างบนเลยนะ
ไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ตรงนั้นระวังนะพี่
ขึ้นเอง
จะมีเหล็กอยู่ด้วยนะ
ไป เดี๋ยวรอกันน้องเมน
อ่ะไปไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ดีนะมาดานะ
เอาไปไปทีละคนก่อนดู
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ทำไม
ทำไมแย่งกันอย่างนั้นนะ
เออไม่ต้องแย่งนะ
ทางก็
อ่ะได้แล้ว
ดีๆอยู่ด้วยเดี๋ยวขี้เกียจถูก
ว่ามันมีปะ
ไปค่ะไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โหเราปีนหน้าผาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อเราปีนอย่างนี้เลยเหรอ
ฝั่งนี้เป็นหน้าผา
ครับผม
ใช่ไงถึงว่าอยู่
ปีนี้หน่อยนึง
แบบนี้ลุยดี
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ยเห็ดเห็ดอะไรเนี่ย กินได้บอ
กินไม่ได้ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยเหมือนกินได้นะ
กินได้ที่ไหนเหรอพี่
เอาไม่ได้เหรอนุ่ม เห็ดนี่เหมือนเห็ดอ่ะหายไปไหนละอ๋อ
ไปนู่นแล้วครับ
ให้เขาช้างเหรอ
ไม่รู้เนี่ยทุกคนทุกคนคิดว่ากินได้ไหม แต่หน้าตาเหมือนกินได้นะหลายดอกอยู่นะนี่อีกดอกนึง
เราต้องเป็นหน้าผาอีก
ยังยังไม่จบ
จบอีกเลย
ยังไม่จบ อีกเยอะฮะ
พี่นุ่ม ขากล้องพี่ถือไปใช่ไหม โอเค
โอ้ทางทุกคนลุยมาก คลิปนี้เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้น
เป็นหน้าผาของจริงเลย
ตกลงไปนี่คือ
ไม่ปีนเล่นๆนะ
นี่พี่น้ำผมพูดแบบจริงๆเลยนะ
โอเคฮะ
ไม่โกหกเลยไม่ไปเหนือแล้วเนี่ยจริง
อืม
แรกก็ขึ้นไม่ละพอละ
ทำไม
พอที่นี่ก็คุ้มแล้วใช่ไหมเฮ้ยอะไร
หมดแรงหมดละ
อาจารย์เชษระวัง
เกือบล่วงแล้วพี่
ใช่ไหม อ๋อทุกคนผ่านมาด้วยดีไม่เป็นอะไรยังรอดอยู่นะ <laughs> เป็นไงทุกคนลุยดีไหม
รอด พี่ มันมันชันไปพี่
อ๋อทุกคนน้ำลืมบอกทุกคนไปนะวันนี้น้ำก็ได้มากับพี่แอนะ พี่แอนี่พี่แอชื่อช่องอะไรอ่ะ
ครับผม ช่องคนรักธรรมชาติ Channel ครับผม
โอเคทุกคนฝากติดตามช่องพี่เขาด้วยนะคะ
ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ค่ะ น้ำก็มาต้องนานแล้วเนาะก็ลืมบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะ
โอ้ ภาพตรงนี้สวยมากพี่น้ำ
อะไรนะ
เนี่ยภาพตรงนี้เราถ่ายนี่สวยมาก
ใช่เนี่ย
เอาไหมพี่น้ำเดี๋ยวผมถ่ายให้
โอเคถ่ายให้พี่หน่อยอย่างนั้นอะ
มา
สวยนะทุกคน ทุกคนเราเจอทางลำบากอีกแล้วนะนี่ เดี๋ยวน้ำจะข้ามให้ดูนะ
สงสารพี่เขามากเลย
นี่นะ
เอาติด
ดู
ติด
ติดบ่า
ดูคนนู้น คนนู้น ส่วนน้ำนะนี่เราจะก้าวถ้าเราก้าวไม่ดีเราตกลงไปนะทุกคนนะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็ต้นตะเคียนเยอะมากที่เนี่ย
อืม
ต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่เยอะมากเลย เป็นป่าใหญ่นะทุกคนนี่โอ้ย
อืมโขดหินเยอะมาก
ก้าวต่อไปก้าวต่อไปอย่างระวังนะทุกคน
พอแล้ว เรามาถึงแค่ตรงนี้พอแล้วมั้งพี่
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันเขาจะพาเราไปไหน
เขาจะพาเราไปไหนนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามาแล้วเราก็ต้องสุด
มามาแล้วต้องสุดเหรอ
นะ ใช่ต้องสุดนะ
ผมว่าตอนนี้ผมสุดแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยแต่ธรรมชาติเขาสวยนะที่เนี้ย
อืมธรรมชาติสวยนะแต่เหงื่อไปแล้วไหลหยดนะ
เออ <laughs> เดินต่อดีกว่านี่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องปีนผ่านอย่างนี้นะ
ต้องปีน
เชน
มาเดี๋ยวได้
ถ่ายให้พี่หน่อยสิ
ได้ได้
เดี๋ยวพี่อยากลอง
ดูความลำบากของ
ใช่
<laughs> นะ โอ้โห พี่น้ำสู้ๆนะ
พี่สู้สู้อยู่แล้ว
อ่า
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พัดก่อน
<laughs> โอ้พี่น้ำก็สู้ชีวิตเหมือนกันนี่ว่า
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ขอไปได้เราก็ต้องไปได้
อืม
พอลุยน้ำกันแล้วก้า
<laughs>
เชนนั่นแหละจะมาได้นะ
โอ้ยผมนี่ลงน้ำเลยดีกว่ามั้ง
เอาอย่างนั้นเลยโอ๊ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าเออใช่ อาจจะไม่ลงน้ำก็ได้พี่ โอ้ปีนก็ลำบาก โอ้ทางเดินดีๆไม่ยอมเดิน ใกล้ถึงฝั่งแล้วสู้ๆพี่ สู้นะอีกหน่อยสู้อีกหน่อย ลงข้างล่างเลยพี่เอารองเท้าติด
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมตามผมบ้าง
yes
ตามผมบ้าง ต่อไปนี่ตาผมบ้างนะพี่น้ำ
มา อาจารย์เท
จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
สู้สู้ สู้สู้
โอ้โห
ขาเธอยาวกว่าฉันนะ
ขายาวใช่ไหมได้ได้เปรียบตรงขายาวนี่แหละ
เออ ใช่ โอ้ทริปนี้เป็นทริปที่แบบประชนภัยมากเลยนะ โอเค ผ่านไปด้วยดีทุกคนเหมือนเป็นหาดหาดใหญ่เหมือนเป็นหาดเนาะ
ตรงนี้ ฮะ ใช่ตรงนี้เหมือนเป็น
เนี่ย
ชายหาดนิดๆนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยทุกคน
สามารถพักได้พักแรมได้เขาก็มาพักกันตรงนี้แหละลอยจริงๆนะพี่
ใช่ ใช่ใช่ เขาก็มาหากุ้งหาปลานั่นแหละนะเขาถึงได้พักกัน
อืม
อย่างนั้นแหละทุกคน
ที่นี่มันไม่มีการไม่มีงานเหมือนในเมืองไง
อืม
วิถีชีวิตของเขาก็คือ เราจะออกมาหาปลาแล้วก็เอาเป็น เอ่อกับข้าว
แต่ที่รู้ๆ การเดินทางของเรายังอีกยาวไกลนะดูจากท่าทางแล้วใช่ไหมเชน
อืม แล้วก็ใช่ครับผม
โอ้ยตอนนี้ร้อนมากเลยทุกคน ร้อนนะ
อืม
ก็วันนี้เป็นวันชิวๆแล้วกันนะทุกคนนะ
ใช่ครับ อีกอย่างพี่พี่น้ำ
วันชิวๆของเรา
คนที่นี่เขาอ่ะไม่มีตู้เย็นใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลยเอ่อ ถนอมอาหารโดยการที่แบบตากแห้งให้มันแห้งอ่ะ
ตากแห้ง
อาหารส่วนมากของเขาเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเนี่ยเขาจะทำแห้งหมดเลยนะ
ใช่ทุกอย่าง
อืม
คือทำแห้งหมด
แล้วก็ใส่เกลือนะพี่นะ
ไม่ก็ทำส้ม
อ่า
ทำปลาส้มอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับผม
อือฮึ
ก็วันนี้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเขาจริงๆเลยเนาะ
ก็ก็ถือว่าเราได้มาพักผ่อนนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
คลิปนี้ถือว่าเราได้มาทำบุญด้วยได้มาพักผ่อนด้วย นะ ส่วนน้องบาทของเราก็
เซลฟี่ครับ
ซิลฟี่ตลอดทางค่ะ
ตามเคย สวยมากครับ ตรงนี้มันพี่นะตรงนี้จะเย็นเพราะว่า
ทีแรก ใช่
อันอันนี้เดินเข้ามานี่เย็นเลย
ที ทีแรกน้องเขาจะไปเชียงใหม่นะแต่น้ำลากมาด้วย
ล้มเลิกแล้วครับตอนนี้
ก็เลยบอกน้องเขาว่าไม่ต้องไปเชียงใหม่หรอก
ครับ แต่ว่า
มาเที่ยวที่นี่ก็ไม่ต่างจากเชียงใหม่อ่า
ใช่สวยมากครับสวยมาก
โอเค
นี่ครับทิวทัศน์โดยรอบนี้คือแบบว่าดีมาก
ใช่ใช่ เออเย็นนะตรงนี้เย็นนะทุกคน
เย็น น้องเลยเดินมาใต้
โอเคเดินทางต่อ
ครับโอเค
พูดแค่เดียว
อ่าทุกคน นี่น้ำมาเจอผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะน้องบอลบอกว่ากินได้ กินได้นะแต่อันนี้มันยังไม่สุกนะถ้าสุกแล้วน้ำคงจะได้ชิม ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะแต่อันนี้มันชิมไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่สุก ชื่อชื่อต้นอะไรนะ
มีปลู
มีพลู
มีปลู
มีปลู
มีปลูภาษาภาษาเราวอะ
มีปลู
เออ
พี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ภาษาลาว
ภาษาเราวนี่แหละ
อ๋ออ๋อภาษากะเหรี่ยง
ภาษากะเหรี่ยง
อ๋อมันไม่ใช่ชื่อไทยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
มีปลู
เนี่ยเพื่อเพื่อพี่ๆเพื่อนๆคนไหนรู้จักเนาะก็คอมเมน
ภาษา
ถ้าสุกสุกแล้วเม็ดมันจะสีดำๆนะ
ต์มาได้นะคะว่า อ๋อถ้าสุกแล้วเม็ดมันจะสีดำ
ถ้าไม่สุกนี่
ครับผม
แต่ว่าน้ำเรียกชื่อไม่ถูกนะแต่ว่าเมื่อกี้น้องเขาเรียกให้ฟังว่ามีปลู
ลองชิมดูนะ อืมมันฝาดอ่ะพี่
มีปลู
ฝาดใช่ไหมถ้าถ้าสุกแล้วรสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติก็มีหวาน
หวาน
เปรี้ยว
หวาน
ผสมฝาด
หวานหวานหวานออกฝาดๆนิด
อ๋อหวาน อ๋อ
เจอไหมเนี่ยหวาน
อืม
โอเคโอเคโอเคทุกคน นี่นะเดี๋ยวเรายังไม่ถึงจุดมุ่งหมายเลยนะน้องเขาบอกยังอีกยาวไกลน้ำบอกแล้วว่ายังอีกยาวไกลนะ ไป เดินทางต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนน้ำมาเจอลูกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็น่าจะเป็นผลไม้แหละแต่น้ำไม่กล้าชิมเนาะโอ้หน้าตาน่าทานมากเลย นี่นะเผื่อทุกคนรู้จักนะ แต่น้ำไม่รู้จักนะว่าลูกอะไร แต่ว่าหน้าตาน่ากินมากเลยอะ
อืมหน้าตาน่า
ไปค่ะ
หน้าตาน่ากินเหมือนผมเลยพี่
ใช่ไหม
ใช่ผมนี่นะ
แล้วแล้วให้พี่กินไหม
เนี่ยลองชิม
กินได้ครับนะ
<laughs> อ๋อเหรอโอเคเฮ้ยอย่าไปชิมมั่วนะ
เดี๋ยวผมลองชิมดูนะ
นี่
กินได้หรือไม่
คือข้างในมันเหมือนเงาะนะครับเนื้อเนื้อ
ใช่มันเหมือนวุ้นๆเนี่ยทุกคนมันเหมือนลำไยอ่ะข้าง
อืม
ใช่
ในอ่ะ
เนี่ยครับ
มันมันหวานถ้ามันหวานนี่ผมไม่กล้ากิน
เอ้ยอย่าไปชิมมั่วหวานใช่ไหม
หวานหวาน
โอเค
จิ้มเฉยๆพี่
อย่าเอ้ยบาท พี่แบกกลับเพราะเธอไม่ไหวนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคเดินทางต่อ
โหไม่ได้กินแบบ
นี่เลยค่ะทุกคนระหว่างเดินทางมานะ น้ำก็เจอคุณป้าเออนำมามาแล้วมา
我的亏，
วัวตะแคว
没。
อ๋อ
วิถีชีวิตนะฮะ
วิถีชีวิตแบบบ้านๆเลยนะทุกคน
ใช้อ่าสายน้ำตรงนี้นะฮะในการประทังชีวิต
ใช
นี่
่
จะไปจะไปที่ไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
ไปที่ไหน
เอ่อไม่รู้พี่บอยจะพาไปไหนก็ไม่รู้
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่าค่ะ
อันนี้คือช้อนกุ้งเหรอครับผม
ทุกคนมีเด็กๆมาเล่นน้ำด้วยนะนู่นนะ เขาล่องแพกันด้วยนะโอ้เด็กๆมากันไกลนะเนี่ย ไปค่ะ ไปต่อ โอ้ย ทุกคนตอนนี้เหมือนเราอยู่อีกมิติหนึ่งนะ
<laughs> ใบบอนเยอะมากพี่
นี่ ใบบอนสูงกว่าน้ำอีกอะทุกคนดูดิ
อืม
นี่เหมือนเราอยู่อีกมิติหนึ่งนะ เหมือนเราข้ามมาอีกมิติหนึ่งเลยอะ
อืมมิติไหนไม่รู้พี่
มิติไหนก็ไม่รู้นะ โอ้ น้ำบอกแล้วว่าเส้นทางนี้อยากอีกยาวไกลนะ ไม่ เราไม่ถึง จุดมุ่งหมาย ถ้ายังไม่ถึงเราก็ หยุดยังไม่ได้นะไปต่อค่ะ นี่ ทุกการเดินทางของเราย่อมมีอุปสรรคนะทุกคน
อืม
<laughs> เราต้อง เราต้องมุดอย่างนี้เลยนะ
อ่าแล้วผมอ่ะ
โอ้ยเราก็มีแต่มด
แล้วผมต้องมุดยังไงพี่
เออมดเหมือนที่มุดอ่ะ
เหมือนพี่มุดใช่ไหม
เออฮะ
พี่เอากล้องให้ผมหน่อยดู
โอ้ มา
เดี๋ยวผมมุดหน่อย
เอามา มาเลย ทุกการเดินทางของเราเราต้องเจอถ้าเราไม่เจอเราไม่สามารถผ่านมันไปได้นะแทน เอ้ยเชน <laughs>
เหมือนรับน้องอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่เหลืออาจารย์บาทอีกคนหนึ่งนะมาอาจารย์บาท
ครับ โอ้โห
เป็นไง
ครับ
ครบรถไหม <laughs> ครบไหม
ครบ
ครบ
ครบแล้วก็เกินด้วย
ผมเกินด้วย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าค่ะ
ผัดน้ำมันหอยดีกว่า
ใช่ใช่ทุกคนดูผักกุดของเรา
หรือยำก็ได้
ยอดสวยมากเดี๋ยวเราผัดอย่างนี้ดีกว่าผัดน้ำมันหอย
อ่าผัดน้ำมันหอย
เดี๋ยวเย็นนี้พี่จะทำกับข้าว
ขอถ่ายด้วยครับ
ให้น้องบอลกินมั่ง
ครับผม
เนาะ
ครับ
โอเค
คงจะอร่อยน่าดูครับพี่
โอ้น่าจะอร่อยเพราะยอดสวยมากเลยเธอ
ครับ
นี่ครับ
อ๋อ
อินเสิร์ต
แมลง ใช่ไหมแมลงเต่าทอง นี่ทุกคน สวยอ๋อสวยอ๋อ นี่สวยนะ กินได้นะแมลงเนี่ยใช่ไหมบอส เนี่ย
ผมไม่ทราบครับผม
อ๋อไม่ทราบเหรอพี่
แต่ว่ามัน
พี่ก็พูดไปเรื่อยนะ
มันไม่น่ามันจะกินลงอ่ะพี่นะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่สวยนะแต่พี่รู้สึกเหมือนกินได้นะปะ เดินทางต่อ
พี่เริ่มดำน้ำลึกขนาดนั้นเต็มที่ก็สองเมตรพี่
สองเมตร
อืม
ไอ้นี่ประมาณกี่เมตรไม่รู้พี่เนี่ย
สองเมตรนั่นแหละสองเมตรไม่เกินสามเมตรหรอก
เนี่ยนะ
อืม
พี่ลองไปดูดำดูเออ
ก็ไม่ก็ฟังขาด
มีแต่พวกจะตับโบ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรานั่งพักกันแล้วเนาะมันก็จะเป็นผาหินสูงที่เราสามารถหลบแดดหลบฝนได้นะตรงนี้นี่ส่วนเด็กๆก็ไปเล่นน้ำทางนู้นละ
มันมีแดดเหรอ
ไปเล่นน้ำ
มันก็ไม่มีแดดแล้วเนี่ย
น้ำทางนู้นแล้วนะ ส่วนเราก็จะนั่งพักรอกันอยู่ตรงนี้นะทุกคน
เนี่ยเป็นหินก้อนเบ้อเร่อจะมีแดดได้ไงเนี่ย
มึงนี่พูดกวนตีนด้วยนะ มีคนกวนตีนนะทุกคนนะ
เออไอ้อะไรไอ้หนุ่มพูดคนข้างตีนเหรอ
เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งพักกันบริเวณนี้เลยค่ะเนาะส่วนคนที่มีภารกิจอะไรเขาก็จะไปทำกันเนาะยิงป้าส่วนเด็กๆก็จะเล่นน้ำนะคะส่วนน้ำก็จะนั่งรอนั่งนั่งรอตรงนี้แหละค่ะทุกคน
พี่ มีป่ะพี่
อาจารย์บาทเป็นไงบ้าง
กำลังคลายความร้อนอยู่ครับเดินมา
ไกลไหม มามามา จีรอจีรอ มาพามาพาอย่าดูลิ เออจีรอตะกาวิตะกา อ่าเด็กๆก็สนุกนะทุกคนปัง อีกคน โอเคค่ะทุกคนระหว่างที่น้ำรอคนอื่นเนาะน้ำก็จะกินข้าวก่อนนะคะน้ำรู้สึกน้ำหิวเนาะ กับข้าวของเราก็บ้านๆเลยนี่นะ มีปลาย่าง มีปลาส้ม มีผัก ผักเนาะ แล้วก็มีน้ำพริก แค่นี้เลยค่ะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะทุกคน มา ส่วนเด็กๆก็ยังคงเล่นน้ำอยู่ทางนู้นนะคะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนาะ อ่าโทรศัพท์น้องบันหล่นหล่นน้ำเนาะนี่ หล่นไปในน้ำนะคะ แต่น้ำรีบปิดเครื่องให้น้องแล้วแหละ บอกว่าอย่าเพิ่งใช้ จนกว่าเราต้องเอาไดร์เป่าน้ำให้ออกให้หมดก่อนนะคะมันถึงจะใช้ได้เนาะ เจอยังเจอยัง ข้าวข้าวอยู่แต่พี่เคาะออกให้หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ กินข้าวกันไหม หิวข้าวไหม
ยังไม่
ใครไม่กินกินเองนะ อุ้ย
ต้องฟัง
เอาเมียนะซื้อเอาเมีย
โอ้เราไม่ได้ในเรื่องนี้อ่อนเนี่ยคือเอาอะไรบ้าง
เยอะๆออริอ
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
อะไรเอออกอ่ะ
อัพยังอัพ ได้อ่อน
อืม
อาจารย์คนนั้นเองค่ะ
อร่อย
เข้ามาดูดิ โอ้ ไม่ได้
ขนุน เอ้ยไม่ใช่ขนุน กล้วย กล้วยดิบนะทุกคน
เขาดูเขาดู
แมลงเยอะมากไม่รู้แมลงอะไร
เตแล้วนะมูวะ ตัววิดีบ้าน เลขมือเจ็บมอดดาเลยจะบอกอ๋อเนาะ เอาชุบเกมูก็อยู่กันเลยชุบเกมแล้วเราจะเสียอุปกรณ์
นี่ไงถุงขนมอะอยู่ในถุงอะมี
น้องเมย์เอ๊ะ โอ้ไม่เลย
ปลาส้ม อันนี้ปลาส้มทุกคน ฮะ
ถ่ายในโทรศัพท์ชื่อว่าซิเลยมั้งมีโทรศัพท์เนี่ยก็งามไม่ได้ละก็งามเสีย
ว่าพอขี้เนอะ
ต้องใส่ก็
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้ำกินข้าวเสร็จแล้วเนาะตอนนี้เด็กๆก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วแหละนี่ขึ้นมากันหมดแล้วนะ
นี่ผมย่างปลาพี่
ตัวนี้เมี่ยงเลยนะ
สุกหอมอร่อยเลยพี่ดูดิ
ฮะ
ย่างปลาเนี่ย
อ๋อพี่คิดว่าย่างเด็ก
เนี่ย
<laughs> โอเค
<laughs> นี่ปลาอยู่นี่พี่ นี่ให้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 เลย
ส่วนคนนี้คนนี้เขียวเลยนะดำแบบเขียวเลยนะเห็นไหมข้างหลังข้างหลังไม่เลยไหน
เลย เออไปเจ๊ นี่นี่ปลานี่พี่นุ้ยข้างหลัง นี่หอมเลยเนี่ย
หอมเลยใช่ไหม
กำลังหอมอืม
เนี่ยปลาธรรมชาติเนาะทุกคนเราย่างอย่างนี้มันก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม นี่ขนาดยังไม่ได้กินนะได้กลิ่นนี่หิวเลยนะ
ใช่ แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วนะ
อืม
หอมมาก
ถ้าไม่หอมเนี่ยหอมผมแทนก็ได้นะ
จริงเปล่า
จริงครับ <laughs>
อือหือ โอเค ทุกคน ต่อไปเราก็จะนั่งพักกันเนาะ
อ้าวไม่กินข้าวเหรอพี่
พี่กินเสร็จแล้ว
เอาไปกินเสร็จแล้ว
ใช่
ไม่เรียกผมบ้างเลย
พี่เรียกแล้วเธอไม่กิน
<laughs>
ที่ไปผ่อนท่อน้ำนี่บางครั้งได้เป็นสิบโลนะ
เอาเลย
สี่ปลอนนะ
จานเท่ากันแล้วนะ เราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะ
บ่เมียเออดาดาเกี่ยวมีมาดา
เราไม่ช่วย
อีน้องเขาจะกินข้าวกินข้าวมาจานก็มีหลายใบเลยกินข้าวเถอะ
กินข้าวดิ
เออ
เดี๋ยวอ้อม
อันนี้ยี่ให้บุญได้โดดเนี่ยชิ
เริ่มมีปะ ป้าวีอยู่ที่ยังต้องวีปะ
กินดิ
ฉันจะเว้นจอพยัน
เออเออวิลลี่ตุทีเดนั่นตุบโบลอ
มี อืม อี น้องอะไรเนี่ยอีหมอ ไปน้องอะไรเนี่ยหมอ
มาเอาทีก็ใช่ก็
มาแล้วพี่แอะ
ป้าแค่ก็ย่อไปเลย
อ่ะกูคู่ก็ดอกปากจะทีเลย
โอเคบุญยังมี
ดอกกูพูดได้ภายบ้าง
นี่นี่ไม่ปะ ทุบเละทุบเละไปเลย
โลอุดคา
ทุบเละไปเลยให้อุ้มในเด็กขาเด็ก
อ๋อในขาดในชื่อ
เออ คุยเก่งเหมือนพ่อเลย ถ้าโตขึ้นหน้าตาสองสามคนนั้นไม่เหลือแล้ว
ในชื่อเนี่ยพาจูมาไม่กว่าในชื่อจูหรอ
หน้ามันเหมือนพ่อด้วยไม่เห็นเหรอ
อ๋อจะก็ เออ
อาชีพแข็งเลย
กินน้ำพริกปลาก็มา
เอามี
ดีกว่า
ว้าวซื้อมีบ้าซื้อมีมีบ้าจะมี
เพราะ
เออล้างให้สะอาดด้วยนะ
ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันใช่ไหมพี่น้ำ
ใช่ใช่ใช่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้
ครับผม
ภารกิจของแต่ละคนไม่สำเร็จนะยิงปลาไม่ได้นะ
น้ำขวด
ได้อยู่ตัวเดียวนะทุกคนเนี่ยนี่เลย ได้ตัวเดียวต่อไปเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะให้น้องๆเขากินข้าวกันก่อนนะ
อืม
ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
เดินทางกลับ
มาไกลไหม
ไม่ไกลครับแค่ไปเท้าขวา <laughs> ส่วนอีกเท้าซ้ายนี่ก้าวไปหลายก้าวพอสมควร
แค่ไปท้ายค่ะแหมแค่มาก็บ่นแล้วนะเธออะ
เรื่องของก้าวถึง
<laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็
นะ
ของก้าวถึงนู่น
คลิปนี้ก็เป็นคลิปชิวๆเนาะ
ก็เท้าไฟเท้าขวา
ชิลมากครับนะ
ชิลมากนะเหมือน
ชิลจนรู้สึกเล่นน้ำจนจะไม่สบายเอานะ
<laughs> ใช่ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบชิวๆของเราถือว่าเรามาพักผ่อนเนาะ
อืม ใช่ครับ
โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราทุกคนด้วยนะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบ
ครับ
สาธุโย
าย
<laughs>
คนนู้น
คนนู้นทำไมพี่
ตาย
ตายไม่ได้นะพี่ขาดไม่ได้นะสิ่งเนี้ย